สวัสดีครับเมื่อนี้ปู่กับหลานน้อยวันที่ 25 มิถุนายน 2560 ครับ
อย่างนั้นยังอยู่เนี่ย
ใบเตยสวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีค่ะอ้าวเมื่อนี้ใบเตยสิพาไปเบิ้งการอัปเดตเฮ็ดเฮียนเมื่อนี้ว่าได้หยังแน่เนาะ อ่ะใบเตยพาปู่ไปมีอะไรบ้าง
ดูห้องปู่ก่อน
มีอะไรใหม่ ฮะได้อะไรใหม่เหรอ เอ๊ยยังไวๆแล้ววะนี่ฮะ ไปน้ำเขาเหรอเขาไปพ่อเบิ้ง ไหน เอา เขาห้องใครเหรอตัวเนี้ย ห้องหนู มีอะไร ฮะ อะไรนะ นี่คืออะไร ฮะ ว่า อีใช่ เธอเปิดน้ำหันโอ้ อาบน้ำใส่ นี่บ่ โอ้ อาบน้ำตั้งแต่ สระผมเลยบ่ สระผมเลย ครับ เหลือแต่ระบบน้ำ เดี๋ยวต่อน้ำเข้ามาก็ใส่ได้ครับ ห้องน้ำ เราตากผ้าไปเอาไปข้างนอกลูก อันนี้ยังพันเสร็จ เอาไปดูห้องย่าปะ ไปข้างหน้าไปข้างหน้า เออไปข้างหลังนี่ก็ได้ไปนี่ก็ได้ ไปดูห้องคนย่าไปดูแอร์ติดยัง เออเอา มาห้องนี้ก่อน เอาไปเตยเพราะว่าเบิ่งห้อง ตามมาซ้ามาเดียว คือกันวะเหมือนกันไหม เหมือนกันเลย นี่ก็ติดตั้งเหมือนกัน ไปดูอีกห้องอื่นไป ครับอันนี้ด้านหลัง บื้อนี้ นาตีก็มาเฮ็ดหัวให้ มาเฮ็ดไอ้กำแพง เมื่อนี้จับเดียม เมื่อวานนี่มาเท ทางนาตี ทางบนนี้ สร้างแอร์มันกำลังสิติดตั้งแอร์ให้ครับ อันนี้น่าเบิ่งกินหยังเนาะ น้ำหยังเนี่ย
น้ำพี่บอย
เฮียมเฮียบอย โอ้ เลย เดี๋ยวไปเบิ่งห้องยายโต อันนี้เดี๋ยว ไป เข้าไปดูห้องนี้ ฮะ อ๋อนี่ห้อง เอานี้ออกมาไม่ต้องเข้าไปเข้าไป ห้องนี้เย็นไหมเปิดไฟไหม เปิดไฟนะ โอเค ห้องนี้เย็นแล้วครับ ห้องยายโต ห้องยายโตตอนนี้ติดตั้งแอร์ให้เรียบร้อย ครับ แอร์ตันหนึ่ง หนาวเลยวะ หนาววะ <laughs> ใบเตยหนาว ครับก็ นี่ของยายโตนี่ อันนี้ไฟ ไฟนอนครับ ไฟเปิดนอนไฟรี ครับ เมื่อยแล้ววะ ห้องน้ำของคุณย่าไปทางไหน ห้องน้ำคุณย่าถ่ายได้ไป โอ้ เปิด อันนี้ของยายโต อันนี้เรียบร้อย อันนี้ของอเมริกันสแตนดาร์ด อันนี้ คือกันครับ ห้องน้ำมี กระจกมีหยังมีที่สั่นว่าง ของว่างสบู่ อะไร เหล้า ครับผม จะ เบิ่งเครื่องมือถ่ายทำครับ <laughs> ของปู่กับหลานหน่อยใส่โทรศัพท์นี่แหละครับ โทรศัพท์ใส่ขาตั้ง3ขาครับ ถ่ายก็ได้อัปเดตนะครับ ก็ภาพอาจจะสั้นๆเพราะมันบ่มี ตัวกันสั่น ก็เอาเบิ่ง แบบเรียลไทม์นะครับแบบ บ่ต้องปรับปรุงหยัง ครับผม ไปใบเตย อันนี้ยังไม่ติดอันนี้ยังไม่ติดครับ ตอนนี้ก็เปิดไฟหลังบ้านเนี่ยได้ไฟตรงครัวเนี่ย ตามมาเดี๋ยว เอามาเบิ่งชมห้อง <laughs> กับต่างเอ ช่ำเลย
สบายบ่ต้องตั้งก็ได้ ต้องประตูหลังบ้านเท่ขนาด
<laughs>
อ๋อลมแห้งเหรอออโต้มัน
อันนี้
มันพอดีเนาะ
แล้วเรียนงานนะ
ตัวลมแห้งดีเนาะ
ครับกับแอร์สำหรับแอร์ใหม่นี่
เอาพัดลมพัดอันพัดมันบ่คือตัวน้อย
ไม่เหมือนกัน
ตัวน้อยมันอยู่สอง
ตัวนั้นเปิดแบบนี้
เย็นไหมใบเตย
ตอนนี้เปิดแอร์อยู่ที่
25
25 องศา
เอ้ย อย่าดึงเชือก ไม่ดึงเชือกนะ ไม่ดึงนะ เดี๋ยวฝ้ามันจะหล่นลงมา นี่ยังมาก่อนท่ายังอ่ะ
อ่ะ ทาอย่างน้อใบเตย
ท่านกบอก
ทา
มันท่าปิดลม
เยียวทลาลม
มันเก็บเสียงดีเนาะข้างนอกก็
เงียบดีแอร์
นี่เด้ตะวันห้องเย็น
ครับ ยายโตก็กินอีกครับมื้อนี้
รอบที่หาครับ
รอบเท่าไหร่แล้วยาย จักแล้ว <laughs> ผู้เจ้าของกินนับบ่ได้แต่ว่าเรากินข้าวแซ่บเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
กินมาเรื่องกินไรก็ได้เจ็บใจ
กินเยอะหลายบ่ได้
โอ
แต่ตีพ่งมาว่าตีพ่งตีว่าเจ๊โอ้โหอย่างเดียวนี่
้ <laughs> แก้วก็บ่มียำก็บ่ได้ แต่ต้องไปให้กินแซ่บอยู่บ่ กินแซ่บเนาะ
เพราะว่าระบบย่อยของเรายังไม่ดีพอ
แม่น
อันนี้ตาอุมาเล่นน้ำกันมาเฮ็ดกำแพง
ระบบการย่อยบ่ดีพอ
อันนี้ไปเบิ่งแอร์ของตาเดียว
น้ำกระปุ้นอันย้าย
กินเข้าไปมันก็
ห้องตามภาษาว่าเดียว
เอา
ยังบ่ทันได้เย็นห้องนี้
ของเย็น
อยู่ในระหว่างติดตั้งอยู่ครับ
ติดตั้ง
แอร์ตัวเดียวกันครับกับแอร์ของยายโต ที่เป็น แอร์ของใบเตยที่เป็นแอร์เก่า แอร์เก่าตัวที่ซื้อให้ใบเตย ครับ อยากเฮ็ดหยัง เป็นไง เยี่ยมไหม
ไกลละไกลก็
ใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้วเนาะ
อีก 4 มื้อบ่3
ถ้าเฮา
มื้อ4 มื้อ
อีก 3 มื้อก็ได้ขึ้น ถ้าเฮาได้เริ่มต้นนับหนึ่งมันก็ต้องฮอด100จักมื้อหนึ่ง
เนี่ย ค่อยๆไปเรื่อย
ค่อยเป็นค่อยไปครับ ขาดเหลือยังก็ค่อยต่อเติมไปเสริมไป ค่อยเก็บค่อยง่ายมันสิได้ตอนค่ำเพิ่นว่าครับ ค่อยเบิ่งต่อไปครับสำหรับมื้อนี้
ๆฝนก็ตก
ก็คงสิได้แอร์แล้วก็
ข้างนอกฝนตก
ได้ทั้งนอกเอ้าฝนตกแดด แดดครับ
ตกทำกำแพง สร้างฝูงกำลัง
แดด แดดได้แดดได้แต่ว่าฝนตกครับ เอาสร้างนาตีก็ลุยฝนบาดเนี่ย อันนี้ผักอีตูกับมามื้อนี่ ผักอีตูกับมาคือเก่า มาคนปูนให้ มาคนปูนให้พี่ไอ้
เออสิเบิกเงินอีกล่วงหน้าเลย
เออเบิกเงินลงหน้าเออ
งานใหม่ได้
มีว่าล่ะผู้รับเหมาอ่ะ มีเบิกว่าล่ะ
มีแต่ลูกน้อง
เออบ่
ลูกน้องที่เบิกครับโอ้ครับเจ้าของงานใหม่ตัว
โอ้เจ้าของงานใหม่
เจ้าของงานใหม่
กำแพงบ่
กำแพงใหม่
อ๋อ
สร้างแต่ว่าสร้างบ่ไปเฮ็ดอะไรได้แต่ว่าลูกน้องเบิกได้
โอ้
น้องเบิกไว้
ลูกน้องเบิกได้แต่ว่าสร้างบ่ไป สร้างสิไปเจ้าไปดำหน้านะสิไปดำหน้านะ
มันก็มีแยกสร้างกันครับ ก็มีสร้างหัว สร้างหัวสร้างแอร์แล้วก็ไปเบิ้งสร้าง สร้างติดเอิ้นหยังสีหน้าบ่ ติดฝ้าโอ้อีกอันหนึงครับ
ฝ้าข้างหน้า
ติดฝ้าข้างนอกนี่
ยังสีขางได้บ่สีขาง
เรียบร้อยครับฝ้าก็ติดไฟแล้วก็เหลือ ตีไม้มอบไม้แนบ ตีไม้มอบแล้วก็
ยังอีกอยู่ยังแนบ
ถ้าสี ก็จะได้ ตัวนี้เป็น ตัวเป็นสายอินเทอร์เน็ตครับสายตัวกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ต เป็นเอาจุดนี้ใส่เราเตอร์ ใช้เราเตอร์อีกตัวหนึ่ง เพื่อว่าเวลาทำงานมาว่าที่เป็นห้องของ มาเดี่ยวห้องของใบเตยห้องของปู ก็สิ ได้ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ดีขึ้น อันนี้แอร์ไหม ครับแอร์กำลังตอนนี้กำลัง test อยู่ข้างในเย็นแล้ว แอร์พานาครับ พานาโซนิก ส่วนสร้างปุเมื่อบ่ายนี่ก็สิเป็น ปิดนี่ครับ สีใส่แผ่นสมาร์ทบอร์ด ปิดส่วน ข้างบน ด้านนี้แล้วก็ด้านนอก คือด้านนอกด้านข้างๆ ก็คงจะเสร็จกัน
กินแล้ว
ก็จบคลิปกันมื้อนี้ก็มาจบด้วยยายโตนะครับมา ส่วนมันกินข้าวแหน่
บ่ได้กินข้าวข้าวปุ้น
กินข้าวปุ้นบ่ กินข้าวปุ้นกับหยัง
กับปลาทู
กับปลาทู กินเผ็ดบ่ทันได้เนาะ
เดี๋ยวเผ็ด ปลาเขาเหรอ
มื้อนี้ยายโต กินข้าวได้ มื้อตั้งแต่มื้อวันที่21เนาะ วันที่21มื้อนี้ก็วันที่25ก็
กินได้แล้ว
21 22 23 24 25ก็5มื้อพอดีละ เริ่มกินข้าวได้แล้ว5มื้อ กินข้าวย่างหน่อยแล้วก็มื้อละ7เทื่อ <laughs> ครับผมแต่ดีใจที่เรากินได้ ลุกนั่งได้บ่วินตอนนี้ก็ย่างได้ครับย่างได้เอง แต่ว่าสิมายากอยู่ตอนลุกจักหน่อย ถ้าลุกขึ้นได้แล้วก็ ไปได้
เสียเสาลุกขึ้น
เพิ่นอาศัยนี่ครับตัวซอยเสา
นอนหลายนอนหลายลุกขึ้นบ่ได้
เสาเนี่ยบ้านท่าสีก็คงสิท่าสีก็สิทันอยู่ ครับการอัปเดตการสร้างบ้านมื้อนี้นะครับก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่มาติดตาม ขอบคุณผู้ที่ให้กำลังใจ ในการสร้างบ้านหรือว่า อาการป่วยของยายโตนะครับ ก็สำหรับผู้ที่ติดตามใหม่มาสำหรับผู้ที่มาเบิ่งใหม่ก็ฝากติดตามนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้บ่พลาดโอกาสที่จะเบิ่งคลิปใหม่ๆครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ สวัสดีหน่อย
สวัสดีจ้า
สวยแสดงถึงความแข็งแรงแข็งแรงแล้วยิ้มได้แล้วหน้าขาวเบิ่นๆบ่ได้ทาแป้ง3 เดือนแล้ว
บ่พอแป้ง3 เดือนแล้วก็ลิปสติก
<laughs> เอาส่ำนี้ก่อน